สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Nobody จะมาแนะนำวิธีล้างหัวพิมพ์เครื่องปริ้น brother รุ่น T510W นะครับ ล้างตรงหน้าเครื่องนะครับ อันดับแรกก็มาเข้าตรงที่เมนูครับนี่ครับ เมนูแล้วก็เข้าไปที่หัวข้อ maintenance ครับนี่ครับ แล้วก็กดเลื่อนลงมาครับ อ๋อเข้า maintenance ก่อนแล้วก็กดโอเคครับ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาหนึ่งมันจะมี3 4 5หัวข้อครับ นี่หัวข้อที่2ครับเป็น cleaning ครับ กดโอเคได้เลยครับ นี่ครับมันจะมี color มี all มี black ครับ เราจะทำความสะอาดทั้งสองเลยก็ได้ครับจะกดที่ all ครับแล้วกดโอเคครับ เอา normal หรือแบบเอาแบบ strong เอา normal ก็ได้ครับ แบบธรรมดาครับนี่ครับ แล้วก็กด start ครับนี่ครับ ใช่โอเคแล้วก็ press start นะครับก็กดเลยครับ มันก็จะดูดหมึกทำความสะอาดของมันนะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะดังคิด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 ก็รอครับทีนี้ โดยไม่ผ่านคอมนะครับนี่ครับ ก็รอจนกว่ามันจะทำเสร็จครับนี่ครับก็จะขึ้นตัวหนังสือบอกครับ ถ้าบางทีเราไม่ได้เสียบเครื่องปริ้นเข้าที่คอมนะครับ เราก็สามารถล้างข้างหน้าได้เลยครับ ล้างโดยกดปุ่มหน้าเครื่องได้เลยครับนะครับรุ่นนี้นะครับ DCP T 510W ตัวนี้เชื่อม Wi-Fi ก็ได้นะครับนี่ปริ้นผ่านมือถือสบายเลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ